3 จิตวิทยาวางยาเสน่ห์ให้เขาผูกพันกับเราไปจนถึงจิตใต้สำนึก โดยที่เขาไม่มีวันรู้ตัวเลยค่ะ นี่คือ 3 จิตวิทยาที่เนียนที่สุดที่จะทำให้คนตกหลุมรักเราผูกพันกับเรา โดยที่เขาไม่รู้เลยค่ะ ข้อที่ 1 แค่คุณรับฟังเขาอย่างตั้งใจโดยไม่ตัดสินค่ะ คุณอาจจะสงสัยว่าการรับฟังคนอื่นด้วยความจริงใจและตั้งใจเนี่ยมันทำให้คนตกหลุมรักเราได้ยังไง มันสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าเวลาที่คนเราได้เล่าเรื่องของตัวเอง ได้เล่าชีวิตของตัวเอง หรือระบายในบางสิ่งค่ะ และเมื่อมีคนตั้งใจฟังเราอย่างจริงใจค่ะ สนใจเรื่องของเรา แสดงความเห็นอกเห็นใจค่ะ มันทำให้คนเล่าเนี่ยหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความรักความผูกพันนั่นเองค่ะ มันก็เลยทำให้เขาผูกพันกับคนที่ฟังเขานั่นเองค่ะ เพราะว่าคนที่ฟังเขาอย่างตั้งใจ แสดงความเห็นอกเห็นใจ แสดงความเข้าใจค่ะ มันกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน มันก็เลยหลั่งฮอร์โมนแห่งความผูกพันออกมาค่ะ คุณจะสังเกตว่าคุณรักแล้วก็ผูกพันกับเพื่อนสนิทของคุณ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเหล่านั้นค่ะ ฟังในสิ่งที่คุณพูด ฟังในสิ่งที่คุณต้องการจะระบาย และเขาเหล่านั้นค่ะ แสดงท่าทีเห็นอกเห็นใจ เข้าใจเห็นด้วยไปกับคุณค่ะ นี่คือกับดักของการตกหลุมรักนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าการวางกับดักให้คนรักเราเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยค่ะ แค่การเป็นผู้ฟังที่ดี แสดงความเห็นอกเห็นใจเข้าใจแล้วก็ตั้งใจฟังค่ะ คนก็ตกหลุมรักเราได้แล้วค่ะ และทริคที่องุ่นจะแนะนำให้คุณนำไปใช้ในเวลาที่มีคนพูดอะไรให้คุณฟัง ก็คือเทคนิคตั้งใจฟังแล้วให้คุณตั้งคำถาม 3 ชั้นค่ะ การตั้งใจฟังแล้วตั้งคำถาม 3 ชั้นทำยังไง คือตั้งใจฟังเขาแล้วเอาประโยคสุดท้ายที่เขาพูดหรือว่าเรื่องที่เขาพูดค่ะ มาถามต่อค่ะ เช่น ถ้าเขาบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไปเยี่ยมคุณตามา ที่บ้านคุณตามีกุหลาบเยอะมากๆ คุณตาปลูกกุหลาบเยอะมากๆเลยครับ ก็ให้คุณเอาเรื่องราวสุดท้ายที่เขาพูดหรือว่าประโยคสุดท้ายที่เขาพูดมาถามต่อค่ะ กุหลาบเหรอคะโอ้ฉันเนี่ยเป็นแฟนของกุหลาบเลย แล้วคุณตาของคุณมีกุหลาบสายพันธุ์ไหนบ้าง ฉันขอดูรูปหน่อยได้ไหมคะ มีรูปให้ดูไหมคะ เขาก็จะเอากุหลาบออกมาโชว์คุณใช่ไหมคะ นี่ไงนี่ไง มีสีนี้แล้วก็มีแบบนี้ค่ะ แต่ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าเป็นพันธุ์อะไร เยอะมากเลยครับ พอคุณดูปุ๊บค่ะ คุณก็เอาเรื่องเดิมจากที่เขาพูดมาถามต่อค่ะว่าหูคุณตาของคุณปลูกกุหลาบได้เยอะขนาดนี้สวยขนาดนี้ ท่านเรียนการปลูกกุหลาบมาจากไหนคะ คือให้คุณถามต่อไปเรื่อยๆค่ะ จากคำตอบของเขาที่เขาตอบคุณ และคุณสามารถทำให้มันเป็นคำถาม4ชั้น 5 ชั้น 6 ชั้น หรือว่า 10 ชั้นยังได้เลยค่ะ เพราะว่าการที่เขาพูดเรื่องไหน แล้วเราเอาเรื่องนั้นมาถามเขาต่อค่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเราสนใจเรื่องที่เขาเล่าจริง ๆ ค่ะ ถ้าคุณใช้เทคนิคการถามคำถาม 3 ชั้นเป็นค่ะองุ่นรับรองเลยค่ะว่าทุกคนค่ะ จะต้องตกหลุมรักคุณค่ะ ข้อที่ 2 ถ้าคุณอยากจะวางกับดักสมองเขาให้เขาผูกพันกับคุณ ให้คุณพาเขาออกไปหาเพื่อน พบปะเพื่อนฝูง หรือทำกิจกรรมกลุ่มกับเพื่อนค่ะ หลายคนสงสัยว่าการพาเขาออกไปพบเพื่อน พบปะเพื่อน พบปะผู้คน หรือทำกิจกรรมกลุ่มกับเพื่อนเนี่ย มันทำให้เขาผูกพันกับเราได้ยังไง อย่างแรกเลยค่ะ ถ้าคุณพาเขาไปเจอเพื่อน